เฮ้เอาเท่ไปอีกหล่อเท่สุดๆ Unbox รองเท้ากันค่ะ เย่เย่เย่ ในคลิปที่ happy ทุกครั้งนะคะ กับการ unbox รองเท้า วันนี้เราจะมา unbox คู่นี้นะคะ Converse Run Star Legacy CX ตาดาอ้าว ยังไม่เห็นทาดา อ้าวกลับหัวอีก <laughs> คู่นี้นะคะคือ Converse Run Star Legacy CX เห็นแต่แปลกๆไหมคะ ขออวดก่อน เราจะต้องได้อวดสิ่งนี้ก่อนนะคะ นี่ทุกคนเห็นยัง เห็นเหอะ นี่นะคะ อันนี้คือเราไป custom กับที่หน้าร้าน Converse มาค่ะ เขาจะมีโซ่แบบนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีน้อง charm แบบนี้ให้เราเลือกมาห้อยได้ แล้วก็อันนี้ค่ะแพลเปลี่ยนเชือกมาด้วยเป็นเชือกแบบอ้วนนะคะเฮ้ไม่น่าเชื่อว่า Run Star Legacy เท่ๆ แบบนี้นะคะ คือพอเปลี่ยนมาใส่เชือกอ้วนก็คือแบบเอ้า เท่ไปอีกเท่แบบเท่เลยอ่ะ อันนี้คือเชือกไซส์ใหญ่ที่แพล custom มาใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้คือเชือกไซส์ original ที่มาคู่กับรองเท้านะคะ ก็คือเนี่ยไซส์มันต่างกันมาก แล้วก็การ custom นะคะ จริงๆที่หน้าร้าน Converse เขามีบริการเรียกว่า Converse by you ก็คือสามารถซื้อสินค้าในร้านนะคะ แล้วก็มา custom ที่นี่ได้หมดเลย อันนี้ค่ะเป็น chuck charm chuck charm ก็คือเนี่ยมันจะเป็นตัวหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอามาร้อยกับเชือกไซส์ปกตินะคะ แล้วเราก็ติดเข้าไปตรงนี้ได้ มันก็จะอยู่ตรงนี้ของรองเท้าเรา แต่อันนี้มันเป็นเชือกรุ่นใหญ่ มันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้เราก็เลยเอากลับมาเดี๋ยวเอาไปติดคู่อื่นขี่เนี่ยถ้าติดได้มันก็น่ารักมากเลยเนาะเขาก็มีให้เลือกหลายลายนะคะ อันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่หน้าร้าน Converse Siam Center เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เกี่ยวไปกับเชือกแบบนี้เลย แล้วก็เกี่ยวสองข้าง เป็นโซ่คล้องรองเท้าแบบนี้ค่ะ เก๋ๆ เพิ่มความเท่ให้ตัวคุณ รองเท้าที่เท่อยู่แล้วมันก็จะเท่ขึ้นไปอีก เอาโซ่ไปร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้ออกมา หล่อเท่สุดๆ แล้วก็คือคิดภาพออกแล้วว่าแบบเราจะเอาไปแต่งตัวกับชุดโทนประมาณไหนสไตล์ไหน แต่ว่าถามว่ามีชุดหรือยังก็ยังไม่มีค่ะ <laughs> แต่เราต้องมีรองเท้าไว้ก่อนไงสำหรับใครที่ชอบ sneaker สายแบบเติมส้น ส้นสูงอะไรใด ๆ คู่นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอบโจทย์เลยค่ะ คลิป unbox มันจะไม่ได้สาระอะไรจากคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าแพลก็แค่จะมาเห่อรองเท้าไปด้วยกัน <laughs> อยากหาเพื่อนเห่อรองเท้าไปด้วยกันเฉยๆแหละสำหรับคลิปรีวิวรองเท้าชัดๆนะคะ แล้วก็คลิปสไตล์การแต่งตัวเดี๋ยวก็จะตามมาแน่นอนในอนาคตนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย